เปิดตัว 16 สาวงามหัวใจรักษ์โลก Miss Earth Thailand 2024 รอบออดิชั่น แม่น้องสิริกานต์ ประธานองค์กร Miss Earth Thailand จัดประกวดสาวงามรักษ์โลก Miss Earth Thailand 2024 Mission of the Earth รอบออดิชั่น กับการปรากฏตัวพร้อมแสดงทัศนคติต่อหน้าคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ โดยสาวงามทั้งหมดจะต้องพูดถึงพันธกิจของตัวเอง จากนั้นตอบคำถามเบื้องบนจากคีย์เวิร์ด เหรียญสองด้าน และสุดท้ายกับการตอบคำถามพิเศษ เรียกว่าเข้มข้นสุดๆ เพราะยังมีทีมไดเรคเตอร์ ทีม coaching และทีมผู้เชี่ยวชาญที่มีความสามารถ แล้วยังมีกรรมการที่เป็นตัวแทนนักศึกษาอีกด้วย โดยมีโค้ชบุ๋มเบญจวรรณรับหน้าที่เป็นพิธีกรณโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล ราชประสงค์กรุงเทพ
ประทับใจมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆ พลัง Energy ก็ทำให้ Miss Earth Thailand เรามีพลังเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะ เรายังดำเนินการประกวดต่อเนื่องยาวนานต่อไป แล้วก็ จะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะสำหรับมงกุฎใหญ่ที่ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติร่วมงานกับ Miss Earth Thailand แล้วก็ให้คะแนนกรอกคะแนนกันอย่างแบบเข้มงวดมากเลยค่ะ แล้วก็ได้ผลที่ถูกใจแล้วก็ประทับใจมากค่ะ หนักใจค่ะ วินาทีแรกก็รู้สึกโดดเดี่ยวว่าเอ้ยเราจะต้องเคาะคนเดียวร่วมกับทีมงาน ก็กังวลอยู่ แต่พอเจอคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะคะ แล้วก็มีประสบการณ์อย่างมากเลยก็เลยทำให้ความกังวลนั้นหายไปนะคะ แล้วก็ได้คนที่ถูกใจด้วยนะคะ
ค่ะ
นะคะค่ะ เราต้องการ spoken แล้วคนที่พูดเพื่อโลกนะคะ แล้วเราก็ได้เล็งเห็นแล้วว่าคนที่มีความเป็น intelligent นะคะ แล้วก็เราอาจจะ out of the box นิดนึงในเรื่องของความ beauty pageant แล้วเราต้องการเขามาเป็นหนึ่งที่มาอยู่ในทีมของเราอะค่ะ แล้วคณะกรรมการก็ได้ลงคะแนนเป็นเอกฉันท์ว่าเราจะเป็น 15 บวก 1 ได้หรือไม่ เพราะว่าแม่น้องก็ไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวนะคะ ก็มีทั้งพี่โก้พี่เต๋าน้องคอร่า แล้วก็พี่ ลูกหมีแล้วก็พี่เดียวนะคะ พี่หมอสองนะคะ
มสอง
แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านที่เป็นคณะกรรมการก็ผลเลยออกมาช้าค่ะ ว่าควรจะเป็น 15 บวก 1 หรือไม่ในที่สุดก็ได้ 15 บวก 1 มาสมใจแล้วค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็คณะกรรมการทุกท่านก็ happy มากๆเลยเพราะว่าน้องๆมีความสามารถแล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดนะคะแล้วก็มีความสวยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ step ต่อไปก็คือจะพัฒนาน้องให้เข้าสู่ความเป็นสากลแล้วก็อินเตอร์มากขึ้นค่ะ
ถูกใจค่ะ ดีค่ะ แต่ว่า ก็เดี๋ยวก็ต้องมา grooming กันใหม่อีกหลายรอบ เพราะว่าบางคนก็ยังพูดไม่เก่ง บางคนสวยพูดไม่เก่ง แล้วก็บางคนก็ต้องเรียนการเดินใหม่นะคะ แล้วก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการประกวดนางงามใหม่ เพราะว่าการเป็นนางงามมันไม่ได้มาเดินแล้วมาเป็นได้เลย มันไม่ใช่อะมันต้องใช้ระยะเวลา มันจะต้องปรับอะไรหลายๆอย่าง ทัศนคติด้วยนะคะ วิธีการตอบคำถาม ความกล้า อย่างน้องๆบางคนที่เพิ่งลงเวทีจากงานเทียนพรรษา แล้วก็มาที่นี่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เหนื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวก็มา grooming กันใหม่นะคะ โดยพี่เต๋าพี่โก้นะคะ แล้วก็พี่ลูกหมีด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นปีที่ได้รับการตอบรับเยอะนะครับ จากปีที่ผ่านๆมาเลย เพราะว่าปีนี้เนี่ยคนมาสมัครกันเยอะขึ้น แล้วก็คนเล็งเห็นว่าโลกใบนี้มีความสำคัญอย่างไร โดยเฉพาะทางดรน้องเองที่แบบทุ่มทั้งแรงใจแรงกาย แล้วก็น้องโคล่าที่แบบนำความสำเร็จน่ะต้องบอกว่า 4 ปีที่แม่น้องจัดมาแม่น้องได้มงใหญ่ถึง 2 มงนะครับ แล้วก็อยากจะแบบเราต้องก้าวไปอีกอ่ะแล้วก็เป็นครอบครัวใหญ่ Miss Earth น้องโคล่าก็เป็นแบบอีกคนหนึ่งที่แบบนำความภาคภูมิใจของคณะกรรมการ แล้วก็คนประเทศไทยทุกๆคนเลย ก็ยังไงอย่าลืมช่วยกันสนับสนุนนะ เพราะว่า 18 สิงหาคมนี้รอบตัดสิน
ครับก็ต้องถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับที่ได้มาอยู่ท่ามกลางกูรูนางงามนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าได้เห็นมิติหลากหลายที่ น้องบางคนอยู่นิ่งๆแล้ว ก็สวยในระดับ ของเขานะครับแต่พอได้พูดขึ้นมาเจอคณะกรรมการให้แสดงความเห็นนะครับก็เห็นว่า มันสวยขึ้นมาเยอะมากบางคนรวบผมแล้วหน้าเปลี่ยนบางคนแค่เปลี่ยนวิธีการยืนนะครับอย่างพี่ลูกหมีมาบอกให้น้องเขา จัด เรียกว่าการวางท่าของตัวเองใหม่เนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่ามันมีเมจิกอะไรบางอย่างสำหรับ วงการของนางงามจริงๆก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับแล้วก็เห็นว่าคนที่ได้ผ่านเข้าไปเนี่ยผ่านการถกเถียงคัดกรองเข้มข้นมากๆนะครับในการที่จะเข้าไปเป็นตัวแทนนะครับหรือเป็นผู้ชนะของมงกุฎครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ ต้องบอกว่าต้องยอมรับจริงๆครับ ในการคัดเลือกครับส่วนใหญ่จะเป็นรอบตัดสินซึ่งก็ง่ายมากครับคนนี้เอาคนนี้ไม่เอาแต่อันนี้ก็คือต้องมีการถกเถียงว่า จะผ่านเพราะอะไรเขามีความโดดเด่นแบบไหนทัศนคติเขาเป็นยังไงความรู้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงนะครับมันมีเรียกว่ากติกาที่เรียกว่าคัดกรองเข้มข้นจริงๆครับ
เนื่องจากเวทีนี้เนี่ยก็เป็นเวทีที่ทรงคุณค่าเป็นแกรนด์สแลมอีกเวทีหนึ่งนะครับเวลาผมมาเนี่ยผมก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็เวทีนี้เนี่ยนอกจากเราเลือกคนสวยคนบุคลิกภาพดีแล้วยังต้อง สื่อสารไปถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับในเรื่องของศัลยกรรมเองก็อาจจะมีส่วนช่วยน้องๆนะครับแต่ว่าในระยะเวลาสั้นนี้อาจจะไม่ทันนะครับอาจจะได้แค่แนะนำแต่ก็เห็นแววน้องๆหลายคนมากที่โอ้โหแบบออร่าจับนะครับแต่ยังไงก็ตามพอเข้ากองแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยออร่าจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีตอนสุดท้ายว่าโอเคออกมาแล้วสุดท้ายเนี่ยใครจะ มาวินที่สุดนะครับซึ่งเวทีนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างน้องโคล่าเองนะครับก็ไปชนะถึงระดับโลกนะครับซึ่งเป็นเวทีที่ ของเราก็ได้ทำผลงานได้ดีในระดับโลกเช่นกันครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนครับ
โอ้วันนี้ยากจริงค่ะ ก็มีการถกเถียงกันนิดนึงเรื่องว่าจะเอาใครเข้าใครเข้าใครออก แต่ก็รู้สึกว่าวันนี้ได้คัดมาคนที่ปังๆดีๆแล้วค่ะ คือหลายๆ คนก็อาจจะไม่ใช่ beauty standard แต่ว่า 2024 แล้ว แล้วคอล่าคิดว่า beauty standard, what is beauty to you and what's beauty to me? And I feel like it really comes from within. When you're able to communicate, it really shines through and you're able to influence people to do the right thing for our planet because it is going through a crisis and it's really our time to start doing what's right. ค่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึงคอล่าก็ไม่ได้ professional อะไรเก่งอะไรมาก แต่ว่าคอล่าก็ได้มีครูสอนมาเยอะและดีมากเลยค่ะเขารู้สึกว่าก็มีนิดนึงที่แบบว่าเป็นเทคนิคที่ไปช่วยบอกน้องๆได้
ก็อย่างที่วันนี้เราก็ต้องทำงานหนักนะคะ คุณครูลูกหมีก็ต้องดูเรื่องรันเวย์นะคะ แล้วก็เราก็จะจับกับ choreograph กันหนักๆเลย แล้วก็เรื่องของ singing ก็ควรจะมีนะคะ singing dancing เพราะว่ามันเป็นทำให้เสริมบุคลิกภาพ แล้วก็ more than beauty pageant ก็มากกว่านางงามด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมกับเราก็จะมีเรื่องของการแบบทำคอนเทนต์ต่างๆนะคะ แต่สิ่งที่เราจะไม่ลืมเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการทำ CSR ร่วมกับองค์กรที่สนับสนุนสิ่งแวดล้อม เพราะเรามีนางงาม Miss Earth Thailand ไว้ก็เพื่อ support นะคะ การกระทำดีๆ ใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าโลกมันจะอยู่ยาวนานขึ้นนะคะ แล้วก็ให้เด็กมีการยกระดับจิตใจในเรื่องของการเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับนะคะนั่นเป็นสิ่งที่ทางกองประกวดยึดถือมาโดยตลอดเลยค่ะ ไม่ยิ่งหย่อนค่ะ ปีที่แล้วดรก็รู้สึกเหมือนปีนี้ไม่ต่างกันเลยค่ะว่าเอ๊ะเราจะต้องให้โจทย์น้องๆ แล้วก็upskill แล้วก็ทำให้น้องสวยมากขึ้นทุกๆวันยังไง แล้วก็คอร่าปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ ก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนก็ฉายแวว แล้วก็ มีความออร่ามากขึ้นอย่างที่คุณหมอสองบอกทุกๆวันนะคะ แล้วก็บางคนที่กระแสดีในวันนี้แล้วก็ออร่ามากขึ้น อาจจะลดลงก็ได้ถ้าทัศนคติต่างๆ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการบิวทัศนคติ แล้วก็upskill แล้วก็รวมถึงการที่สนับสนุนให้เขาฉายแวว แล้วก็มีความสดใสออร่าไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นความสำคัญที่กองประกวดจะต้อง เป็นความท้าทายนะคะ ที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นไปเรื่อยๆ และรักษามาตรฐาน Miss Earth Thailand ซึ่งเป็นสายแข็งของโลกนะคะแม่น้องขอกับขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ผู้ปกครองน้องๆที่ส่งมาร่วมทีมกับ Miss Earth Thailand นะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพและพลังของทุกท่านค่ะ รวมทั้งกองทัพนักข่าวสื่อมวลชน แล้วก็วงการนางงาม แล้วก็ผู้ติดตามนางงามของประเทศไทยและต่างประเทศด้วยนะคะ ที่ทำให้กิจกรรมของเรานะเป็นกิจกรรมที่ทรงคุณค่ามากขึ้น แล้วก็มีคนเห็นใจ แล้วก็มีคนสนับสนุน แล้วก็ส่งเสริมเราตลอดค่ะ แล้วก็เราสามารถติดตามได้ในเพจ Miss Earth Thailand นะคะ เราจะมีรอบน้ำรอบดิน รอบลม รอบไฟมาตลอดนะคะ เป็นการท้าทายให้เด็กๆพัฒนาขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของการเดินแบบนะคะสำคัญมาก แล้วก็เรื่องของการ พูดในที่ประชุมชนนะคะ การ acting แล้วก็การสื่อความหมายไม่ให้ผิดเพี้ยนไปนะคะ แล้วก็รวมถึงการสะกดสร้างเสน่ห์ แล้วก็ทำให้คนเนี่ยติดตามนะคะ Miss Earth Thailand จะทำได้ดีมาก แล้วก็เรามาดูการพัฒนาเขา และก็ดูว่าใครจะคว้ามงกุฎของ Miss Earth Thailand ในปีนี้ที่ วันที่ 18 นะคะ วันอาทิตย์ค่ะ ที่ 18 สิงหาคม ปีนี้นะคะ เดือนหน้าแล้ว 18 สิงหาคมที่โรงแรม Intercontinental ราชประสงค์แห่งนี้นะคะ จะมีการถ่ายทอดสด ถ่ายทอดนะคะ กึ่งถ่ายทอดนะคะ สดในเวลา 4 ทุ่มครึ่งของช่องวัน 31 นะคะ แล้วก็เราจะอัดเทปดำเนินการอัดเทปตั้งแต่ 5 โมงเย็นก็ชวนน้องๆนักข่าวมาให้เร็วหน่อยนะคะ วันนั้นจะมาอัดเทปกันเร็วนิดนึงค่ะ แล้วมาดูน้องๆพัฒนาการกันนะคะ แล้วมาดูว่าใครจะสวมมงกุฎ Miss Earth Thailand คนต่อไปค่ะ